ครับพบกับผมอีกแล้วครับเกม Addict นะครับผมวันนี้ ผมจะมา คลิปเปิดกล่องนะครับ เขาบอกเปิดน้อยๆมักจะได้ของดี ก็เลยได้คีย์ราคาถูกมานะครับโอเค เราจะ เปิดเลิกด้วยการนับเก้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ากล่องแรก โอเค นับเก้า ไม่ผ่านครับเรามานับแปดกัน โอเคนับแปดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ จะรอไอ้นี่มันกระพริบ เนี่ยมาพอมันกระพริบปุ๊บเราจะกดแน่กระพริบแล้วกดเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับสูตรนี้ก็ยังไม่ได้ผล สูตรต่อไปอะไรดี สูตรต่อไป
สูตรนะสูตรเตี๋ยวป่ะ
สูตรเดียว เราจะนับยี่สิบนะครับถ้ามันไปตกกระบอกไหนแปลว่าได้กันนั้นหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแปลว่าได้ เอส จี นะครับ อ่ะ เอส จี จริงๆด้วย ดูดิ อ้าวแน่นอนอ่ะ ต่อไปเราจะนับสามสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้โห ก็ได้จะได้เป็นโนวานะครับ โอ้ได้เป็น ยู เอส พี สภาพ ใหม่นะครับใหม่กิ๊กเลย เอา เราไม่พูดพร่ำทำเพลง เฮ้ยสีชมพู ว้าย โอ้สีชมพูไม่มา
ใกล้ละ
ฮะ
ใกล้ละ
ใกล้แล้วเหรอ คีย์หมดแล้ว ได้สีม่วงมาสาวก็บอกเรามาดูราคาสีเอาดูไม่ได้ โอเคครับ ก็แปลว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบาย คลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะมีอะไร